สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเอเลี่ยนตัวใหม่ในวิธีกับชื่อย่อกันมี1วอเตอร์ฮาซา2อาร์มาดิโล3เทราสปิน4เอเนอร์จี5ฟาสแท็ก6คาเมเลียน7จูลิลิก8อีเทิล9พาวเวอร์และ10แอมฟิเบียนเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับวอเตอร์ฮาซามีจุดเด่นนะจุดเด่นธาตุน้ำ2การดูดซึมความชื้น3หายใจใต้น้ำ4ผิวหนังถูกกัมมันตรังสี ระดับปานกลางได้ อาร์มาดิโลจุดเด่น1เอเลี่ยนธาตุดิน2สุดยอดความแข็งแกร่งในการขุด3การสั่นสะเทือนของดิน4ความทนทานสูง เอเลี่ยนตัวที่3เทราสปิน1เอเลี่ยนธาตุลม2บินได้3กระดองเหล็ก4หมุนอย่างเร็ว5สามารถหลบในกระดองได้6ปล่อยพลัง เอเนจี จุดเด่น1เอเลี่ยนธาตุไฟ2มีพลังความร้อนสูง3สามารถดูดพลังนิวเคลียร์ได้4ความแข็งแรงสูง5ถอดชุดเกราะเป็นร่างจริง ฟาสแท็ก1ความเร็วสูง2ความแข็งแกร่งสูงยังไงวะ3สะท้อนเสียงสูง4กระโดดสูง แอมฟิเบียสจุดเด่น1เอเลี่ยนธาตุไฟฟ้า2ควบคุมไฟฟ้า3เคลื่อนย้ายด้วยไฟฟ้า4ดูดซับไฟฟ้า5ปล่อยพลังไฟฟ้า คาเมเลียนหมายเหตุในตอนที่ซาเวียกินสงสัยว่าทำไมเวลาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนต่างๆต้องเรียกชื่อเอเลี่ยนตัวนั้นดังๆเหมือนคนบ้าพลัง ในตอนที่สแกน DNA ผู้ต้องขังหมายเลข75แล้วเบนจึงแปลงร่างเอเลี่ยนตัวนี้ว่า
ตัวบ้าพลัง ไง ไง
จุดเด่น1พรางตัว2แข็งแกร่งแข็งแรงมาก3ยืดหยุ่นส่วนต่างๆร่างกายได้4ว่องไว5ทนทาน6มีเหล็กในหาง จูเลียนลิกจุดเด่น1รื้อของด้วยความเร็วสูง2ประกอบคืนด้วยความเร็วสูง เท่าจุดเด่น1เอเลี่ยนธาตุหิน2แข็งแรงมากสามารถยกหินขนาดใหญ่ได้3กินของแล้วปล่อยเลเซอร์ได้กินได้เฉพาะโลหะ4วิ่งเร็วและสามารถชนสิ่งของไปไกลได้5มือถ้าถืออะไรก็บีบพังทันที6ต้านลำแสงได้ คล็อกเวิร์กจุดเด่น1แข็งแรงแต่ถ้าโดนยิงส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็จะพังและไม่สามารถคืนร่างได้2ยิงลำแสงได้3ฉายรังสีเพื่อฉายภาพก่อนหน้าได้โดยหมุนที่หัวของตัวเอง จบ เย็น